ยเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนใช้ความระมัดระวังในการซื้อสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หรือตู้จำหน่ายสินค้าเพราะอาจจะไม่ได้รับสลากฉบับจริงไว้ในครอบครองหากถูกรางวัลจะไม่สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ควรซื้อสลากจากผู้ขายที่เป็นตัวแทนที่รับสลากจากสำนักงานเท่านั้นค่ะ
หมายเลขสอง
สำนักงานสลากรัฐบาลขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไปรวมทีม สามถึงห้า คนสมัครร่วมโครงการ เจ แอล โอ Open Innovation Challenge สองพันยี่สิบสี่ ท่านที่สนใจนะคะส่งผลงานเพื่อสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สำนักงาน ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
หมายเลขสาม
ขณะนี้มีเงินรางวัลค้างจ่ายของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากดิจิทัลเป็นจำนวนมากสำนักงานจึงขอให้ท่านที่ซื้อสลากตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงงวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจผลการออกรางวัลอย่างละเอียดถ้าหากท่านถูกรางวัลสามารถติดต่อได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก แปด สอง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
หมายเลขสี่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินอันเนื่องจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
หมายเลขห้า เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วค่ะต่อไปนะคะจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไป หมายเลขหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ คอลเซ็นเตอร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 กด เก้า ในวันและเวลาทำการครับ
หมายเลขเจ็ด
ขอให้ประชาชนที่จะซื้อสลากร่วมกันสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบ หากมีการประทับตราโครงการจำหน่ายสลาก แปดสิบ บาท จะต้องจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริง และสลากในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งหากเป็นกรณีการนำสลากมาวนขาย ราคาก็มักจะเกิน แปดสิบ บาทครับ
หมายเลขแปด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive to Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบและแบบดิจิทัล และสลากการกุศล เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาไม่หยุดพักเที่ยงครับ
เจ้าร้อยอย่างยายหยุดหยุดหยุด หยุด
หมายเลขเก้า
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
และหมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วค่ะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หก เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่
ไม่ออกเนี่ย
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งศูนย์สี่ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ด หกสาม เจ็ดหกสามฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดหกสาม รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก แปดสามสาม แปดสามสามฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปดสามสาม ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก หก สาม สี่ หก สาม สี่ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหก สาม สี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งค่ะเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายกิติพงษ์ยอดอภิกุลนะคะหัวหน้ากลุ่มบริการประชาชนสามศูนย์บริการประชาชนสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะและหลักสิบคือนายเจษฎาประภาสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการเขตบางซื่อ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปค่ะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
กดใหญ่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงเพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าโปรดอย่าหลงเชื่อไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมากครับ
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากทันตแพทย์อรรถพรลิ่มปัญญาเลิศนะคะ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักนะคะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนายกิติพงษ์ยอดอภิกุลหัวหน้ากลุ่มบริการประชาชนสามศูนย์บริการประชาชนสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหนึ่งนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะนางสาวสิริกัญญามั่งสูงเนินผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ประจำรัฐสภา จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายสุพัฒน์แดงปุ่นผู้อำนวยการสำนักกำกับและส่งเสริมการตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะนางเพ็ญศรีแซ่โค้เจ้าของกิจการโบลาโน่สวนผึ้งรีสอร์ท จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะนายเจษฎาประภาสวัสดิ์ผู้อำนวยการเขตบางซื่อจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะและหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนภาคประชาชนนางสาวธิติมาชูจิตประชิดนะคะนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
มันดัง
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกโดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าและเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
คุณผู้ชมฮะการออกรางวัลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ถูกรางวัลด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมที่